วันนี้จะมาทดสอบซิมเทพธอร์ ซิมทรอนะ ซิมเทพทั้งหลายแหละ จะมาลองเช็คดูว่าเน็ตเป็นยังไง แชร์จากเน็ตโทรศัพท์ แล้วก็แชร์มา iPad เพื่อจะเล่นเกม Free Fire อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวปรับก่อน ปรับเข้าหรือปรับออกเลย โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองเช็คอินเทอร์เน็ต อันนี้คือลองเช็คดู ความเร็ว แชร์จากโทรศัพท์เข้า iPad หรือใครมี iPad ที่เสียบซิมได้ก็ลองเสียบดู ดูซิว่าความเสถียรจะดีหรือไม่ นี่อยากรู้ นี่อยากรู้ 4 Mbps สามารถเล่นเกมได้ปะ อ่ะ โอเค ก็คือมันเป็นโทรศัพท์ที่ถูกรับมาประมาณนั้น <laughs> อยากรู้ใช่ปะ นี่ก็อยากรู้เหมือนกัน สามารถเล่นได้ เดี๋ยวผ่อนเสียงออกก่อน โอเค ทำได้ตามที่สั่ง โอเค เราจะลองทดสอบในการปิง ของยังไม่รับ โอเค ลองไปคนเดียวก่อนนะ ว่าจะมีความปิงหรือความหน่วงไหม อันนี้ซิมเทพธอร์ เทพธอร์จริงๆ 10 Mbps แต่เวลา มันถ่ายไปให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเครื่องของตัวอื่นมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป หรืออาจจะเป็นพื้นที่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะสำหรับคนที่ดูหนังซีรีส์ดูอะไรใช้เน็ตแบบอิสระเล่นเกมก็ได้ มาลองดู โห ดูผ่านนี้ไม่ค่อยถนัดเลย เห็นใช่ไหม นี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยอยากรู้เหมือนกันว่ามีความปิงไหม ดูใน อย่าขยับอันนี้ให้ดู ความปิงของมัน โอเค ก็อยู่ประมาณสัก 40 ไม่เกิน 50 ประมาณนั้น ถือว่าใช้ได้ 50 ถือว่าค่อนข้างดีนะ เกมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ดูคนอื่นเขาได้เพชรเราไม่ได้อะไรเลย โอเค ความปิงอยู่ประมาณแค่ 50 เอง ถือว่าใช้ได้ เราจะลองเล่นไปสักหนึ่งตาว่าจะเป็นไง อาจจะแตกก่อนไหมเนี่ย คือแชร์เน็ตจากเครื่องโทรศัพท์ส่งไปที่ iPad เพื่อเล่นเกม นะ ลงตรงไหนดีแฮะ ทดสอบโอ้เขาเสียชีวิตกันหมดเลย ดูความปิง59หน่วงไหม ก็50ประมาณเนี้ยถือว่าใช้ได้ไม่แย่ไม่เลวร้าย กลับไปไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวออกนู่นก็ได้ พี่เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมแล้วชอบดูแผนที่แฮะ50โอ้ค่อนข้างดี คือดูหนังดูซีรีส์ไลฟ์สด stream สดใช้เน็ตเล่นเกมโห ถือว่าใช้ได้ ซิมเทพธอร์ อันนี้ทดสอบในการใช้เน็ตโอ้มีคนน่ะ จะแตกก่อนไหมเนี่ย เห็นปะ ค่อนข้างดี ไม่บั๊กไม่บั๊ก มันมีคนไปบนฟ้าด้วยอะ โอเค M8 มันจะเห็นแวบๆ เน็ตค่อนข้างดีอยู่50 44อะไรประมาณเนี้ย คือไม่หลุดนี่อะ เห็นตัวหนึ่งอยู่วิ่งมาทางเนี้ย ไปไหนเอ่ย55เราจะลองไปหาเพื่อนสักคนหนึ่งดิเขาจะเป็นเพื่อนเราเปล่า ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน น่าเกลียด เป็นเพื่อนไปยิงฉันทำไม <laughs> เอ้ยอุตส่าห์จะหาเพื่อนสักคนหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร อยากรู้ว่าความเสถียรมันเสถียรแค่ไหนแค่นั้นเอง ถือว่า work ใช้เน็ตเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ได้อย่าง chill ดูดิ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ในการเล่นเกม ดูหนังไหม ลองดู YouTube ป่ะ โอเค พาไปดู YouTube YouTube เรื่องอะไรดีแฮะ พี่จะฟังหนังฟังเพลงส่วนมากอะนะ ดู นี่ก็ได้ โอเคหมูทะ อันนี้คือการไลฟ์สดของพี่เอง โอเค ตัวนี้คือไลฟ์สดของพี่เองอยู่ร้าน
เองเลย
ก็จะมีความกระตุกกระติกกระติกแต่ก่อนจะไม่มีเน็ตแบบมีความเร็วสูงนะ
ร้อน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 จัดบอก
ใช้เน็ตโทรศัพท์ตัวเอง
ตรงว่าร้อนมาก
เลย
กินหมูกระทะก่อน
จะมีความกระตุกกึกกักกึกกักกึกกักอยู่
เช้าเนี่ย ใช่ร้อนธรรมดาโคตรร้อน
อันนี้คือความกระตุกยึกยักยึกยักของมันนะ เดี๋ยวจะลองหา วิดีโอที่ใช้เน็ต นี่ เป็นไลฟ์สดเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ เป็นไลฟ์ ตัวไลฟ์ไม่แน่ใจแฮะ ปกติพี่จะทำเป็นวิดีโอ ถ้าส่วนมากนะที่ลงมันจะอยู่ในเนี้ย มาอันนี้ดู อันนี้คือการไลฟ์
กินส้มตำกัน ส้มตำส้มตำร้านเดิม มันมีหอยเชอรี่ด้วยอ่ะ
เห็นปะ อันนี้คือจะเป็นไลฟ์บางทีอ่ะพี่จะไม่ค่อยใช้เน็ตที่อยู่ที่พักซะส่วนใหญ่เพราะว่า
อืม วันนี้ไม่เผ็ดไง
คิดว่ามันยังไงล่ะ คิดว่ามันจะดึงเน็ตของคนของที่อื่น แล้วมันก็ จะมีความกระตุกกระตึก อาจจะมีหมุนหมุนหมุนบ้างใช่ไหมล่ะ แต่โดยปกติใช้เน็ต 10 Mbps ก็จะไลฟ์ได้ปกติทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างดีหน่อย 22 อันนี้ก็ไลฟ์เหมือนกัน นี่ก็คือการไลฟ์ คือพี่จะใช้เน็ตซะส่วนมากในการทำ ก็คือมันจะค่อนข้างไม่ดึงกับใครเน็ตตัวเองถ้ามันมีปัญหาคือเน็ตของตัวเองที่มีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยจะชอบแบบไลฟ์ใช้เน็ตโทรศัพท์ตัวเองมากกว่าเวลาอัพสมมติเราไลฟ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราอาจจะสลับเพื่อเวลาอัปโหลด เพื่อจะเอาขึ้น YouTube ก็ อาจจะสลับเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ที่ห้องแทนก็ได้ แต่เวลาไลฟ์เนี่ยใช้เน็ต 10 Mbps เนี่ยคือสบายชิลๆเลย แล้วความละเอียดก็มีให้เลือกประมาณ 720 คือสูงสุดแล้วใน YouTube แค่นี้เอง ชิลๆ เห็นปะ คือ พี่ไลฟ์มันก็ชิลๆอยู่แล้ว แล้วเน็ตเนี่ยก็คือพ่วงใส่กับไอ้ตรงนั้นพอดีด้วย อ่ะ โอเค ถ้าใครอยากถามหรืออยากรู้ว่า เฮ้ย เน็ตเทพธอร์นี้มันเป็นยังไงเน็ตซิมเน็ตเนี่ยมันใช้ได้ดีไหมซิมทรอนี่10 Mbps นี่ใช้ได้ดี เน็ตทั้งปีไม่มีหมดไม่ลดสปีด เน็ตแรงตลอด 1 ปี โทรฟรี TrueMove ด้วยฟรี TrueMove นะ แต่เครือข่ายอื่นไม่ได้โทรฟรีอยู่แล้ว มันเหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้าน อันนี้ช่วงนี้ก็โควิดใกล้เข้ามาแล้ว มันเหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านจริง ๆ อันนี้พูดตรงๆ สามารถแชร์ได้ แชร์ Wi-Fi ให้คนอื่นได้ แชร์ Hotspot ให้คนอื่นได้ สบายๆเลยอ่ะพี่เช็คอินเทอร์เน็ตให้อีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง ก็จะมีความอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าเราแชร์จากเครื่องโทรศัพท์ไปอยู่ที่นี่ บางทีมันก็มีการดึง เน็ตไปด้วย แต่มันก็ค่อนข้างดีนะ คือเราเล่นเน็ตตัวเองด้วย แชร์ให้คนอื่นเนี่ย คนอื่นก็ได้เล่นเน็ตด้วย เล่นเกมได้ด้วย ด้วยกันได้อะไรเงี้ย ก็คืออยู่ประมาณ 10 Mbps นี่คือของแท้ที่ทำจริงๆ ก็คือ ซิมเทพทรอเทพทรอเทพทูนี่แหละ ของซิมทูนี่แหละ ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลย คือเน็ตค่อนข้างดี แล้วไม่ลดสปีดด้วย คือมันดีตรงนี้แหละ คือไม่ต้องกังวลว่า GB นี้จะพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือคือหมุน ลองหมุนสักสองรอบดูสิว่าจะเหมือนกันปะ นี่ อันนี้คือการแชร์ Wi-Fi ให้ iPad นะ เห็นปะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ บางที การใช้ในโทรศัพท์ก็อาจจะดีกว่าเสถียรกว่า เพราะว่ามันเป็นเครื่องของมันเอง เห็นไหม มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ถึง 10 เลยอะไรประมาณนี้ ก็ใช้ได้ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยด้วย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย